ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิชามานำเสนอ จั่วนะคะ วันนี้เรา ปรับปรุงใหม่แล้วนะคะ ซ่อมแซมปรับปรุง ใหม่พร้อมที่จะขึ้นแล้วนะคะ จั่วไม้สักสวยๆเลยนะคะ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังเริ่ม ขัด ฝาแล้วนะคะ ฝาเฟียมสักนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาได้หนึ่งฝาแล้วนะคะอ้าวขัดได้เลยครับ นี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มขัดฝากันแล้วนะคะ นี่นะคะเมื่อเช้าเราขึ้นได้ฝาหนึ่งแล้วนะคะ แล้วสวยๆเลยนะคะ หน้างานบางใหญ่นะคะ